3วิธีช่วยให้นอนหลับโดยไม่พึ่งยาเป็นเหมือนกันบ้างหลับยากบางทีก็ตี 1ตี 2บางทีก็เช้าเลย วันนี้เลยจะมาแชร์วิธีการนอนหลับแบบง่ายๆ ที่แรกคือสายคลื่นเสียงต้องมาก่อนนอนเปิดไปเลยจ้าแนะนำค้นหาคำว่าหลับลึกเป็นพวกบทสวดมนต์ทีนี้ต้องง่วงแบบสุกงอมนะหรือจะต้องทำสมาธิไปด้วยใช้เวลาหลับนิดนึงวิธีที่2เปิดเครื่องฟอกอากาศเพื่อผ่อนคลายเมื่อร่างกายได้กลิ่นหอมๆจากน้ำมันหอมระเหยก็จะหลับไปเองเหมือนทำสปาแต่ค่อนข้างใช้เวลาเหมือนกันวิธีที่3นี่เลยจ้าน้องคือกัมมี่นอนหลับแก๊ปดูมานานมากกดสั่งมาจากต๊อกต๊อกเขาบอกเหมาะสำหรับคนหลับยากตอนนี้เป็นเวลา 5 ทุ่ม 14เดี๋ยวเราจะมาลองกินกันว่ามันหลับง่ายจริงไหมหน้าตาน้องเหมือนเยลลี่หนึบๆนิ่มๆรสชาติไม่ขมกลิ่นและรสชาติเหมือนกับเคี้ยวองุ่นเคียวโฮเลยขอดูส่วนผสมหน่อยส่วนผสมของเห็ดหลินจือคาโมไมล์ L-theanine สำหรับแก๊ปใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงระหว่างนั้นสังเกตอาการคือจะมีอาการง่วงหนักตามากสักพักก็อยากนอนแล้วก็หลับไปเลยตื่นเช้ามาไม่ได้มีอาการง่วงซึมสำหรับแก๊ปคือดีนะให้เราหลับเต็มตื่นลองคนเดียวไม่ได้เดี๋ยวหาว่ามโนเลยให้นางลองด้วยหลับยากกว่าเราอีกบางทีตี 3บางทีนางหลับเช้านางเริ่มกินตอนตี 1 5 นาทีนางบอกนี่หรอตัวช่วยให้หลับง่ายลักษณะเหมือนเยลลี่หนึบๆไม่ดูเหมือนขนมเลยส่วนกลิ่นก็เหมือนองุ่นรสชาตินางบอกก็เหมือนองุ่นหวานดีอันเนี้ยเขาบอกว่าให้กินวันละ 1-2 เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะจะให้นางกินแค่เม็ดเดียวแต่นางบอกว่าไม่พี่หลับยากพี่ต้องกิน2เม็ดพอกินเสร็จนางก็เลยดื่มน้ำตามยังมีคำถามอีกนะว่าหวานจากอะไรมีน้ำตาลหรอฟันจะผุไหมไม่มีน้ำตาลเขาใช้สารแทนความหวานกินเสร็จนางล้มตัวลงนอนกลิ้งไปกลิ้งมายังไม่หลับนะผ่านไประยะหนึ่งประมาณตี 1:55นางบอกว่าพี่เริ่มง่วงแล้วตาหนักๆพักหลับเลยจ้าเวลาไปประมาณ1ชั่วโมงเหมือนกันดีจังช่วยให้ปรับเวลานอนจากตี 3เร็วขึ้นเป็นตี 2ถือว่าโอเคเลยเช้ามานางบอกหลับสนิทไม่ตื่นกลางดึกเหมือนหลับเต็มตื่นใครถนัดวิธีไหนก็ทำวิธีนั้นนะแต่ถ้าใครทำแล้วไม่ work แนะนำลองตัวนี้เลยแต่ควรกินแบบพอดีถ้าเหมาะสำหรับคนที่นอนหลับยากดื้อยาเปลี่ยนที่นอนแล้วนอนไม่หลับจะตามก็ไปกดที่ตะกร้าสีเหลืองนะ